มาดูข้อสอบเรื่องเซตง่ายๆสักข้อหนึ่งนะอย่างที่พี่หนึ่งบอกว่าไม่จำเป็นนะครับว่าเติมคำ จะต้องยากกว่าช้อยโรงเรียนแห่งหนึ่งกำหนดให้นักเรียนทุกคนต้องสมัครเป็นสมาชิกของชมรมอย่างน้อย1ชมรม นะครับพบว่ามีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของทั้งชมรมคหกรรมและหัตถกรรม นะไม่ไหว ขืนมานั่งเขียนคหกรรมหัตถกรรมตลอดตายแน่ ให้ นะครับ คหกรรมเป็นเซต A แล้วกัน นะแล้วหัตถกรรมเป็นเซต B และนี่และคือ intersect เพราะฉะนั้นเราวาดรูปเลย มีสมาชิกนะครับ ที่อยู่ในทั้งชมรมคหกรรมเห็นไหมพูดยังยากเลยและหัตถกรรมจำนวน48คนนะครับประโยคนี้ก็แปลว่า NA sec B เท่ากับ48หนูก็กรอกลงไปเลยลูก อุ้ย นะ หลักสูตรใหม่เขาไม่เรียกว่าแผนภาพเวนออยเลอร์แล้วนะลูก เขาไล่ออกไปคนหนึ่งแล้วนะ เขา ลดงบประมาณนะ <laughs> เหลือแต่เวนไดอะแกรมเขาไล่ออยเลอร์ออกไปแล้วนะ <laughs> อ่ะข้อ2เอาข้างนอกเป็น0นะลืมไป เพราะเขาบอกว่าต้องเป็นนี่ต้องสมัครเป็นสมาชิกอย่างน้อย1ชมรม นะคือแกต้องอยู่ใน A หรือ B อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ ข้อ2ครับ จำนวนนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมเท่ากับ นะครับจำนวนนักเรียนที่สมัคร เป็นสมาชิกชมรมหัตถกรรม ข้อ2เนี่ยถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แปลว่าเขาบอกว่า NA เท่ากับ NB งั้นด้านซ้ายนี้ก็ต้องเท่ากัน NA ไม่ใช่ x นะลูก NA คือทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ NA NB ก็คือเขียวๆทั้งหมดนี้คือ NB นะเนื่องจากโจทย์บอก NA ต้องเท่ากับ NB แล้วตรงกลางอ่ะที่มันอยู่ด้วยกันนะ A sec B มัน48แปลว่าไอ้ด้านซ้ายกับด้านขวาก็เลยต้องเป็น x เท่ากัน ทันไหมลูก นะข้อ3มีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกคหกรรม หรือนะครับหรือคือ union หัตถกรรม อย่างน้อย1ชมรมอย่างน้อย1ชมรมก็คืออาจจะสมัครแค่1ชมรมหรือ2ชมรมก็ได้จำนวน168คนแปลว่าเขาบอก NA Union B เท่ากับ168นะเพราะประเด็นข้อนี้หนูต้องรู้จักการเปลี่ยนประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์ ไอประโยคภาษาก็คือไอ ภาษาไทยที่เขาพิมพ์มานั่นแหละประโยคสัญลักษณ์ก็คือเนี่ย NA sec B NA NB NA Union B นะครับและอย่าลืม2คำนี้สำคัญมาก และ intersect หรือ union จำไม่ยากลูก นี่อะไร intersect intersect ก็นี่ไงเห็นไหมอ่านว่า และ เห็นนะ intersect อ๋อจำแบบนี้เหรอพี่หนึ่งใช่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  จำแบบพี่รับรองแม่น แล้วหรือ ฮะ union คือหรือจำไงพี่อ๋อจำแบบนี้ลูกนี่ union ใช่ union ก็หนูก็ตวัดลงนี่ไงเห็นไหม หรือ พี่หนึ่งโคตรอุบาทเลยกล้าได้ไงเนี่ยเออนะจำแบบพี่จำแม่นลูก <laughs> นะและ sec หรือ union โอเคไหมลูก นะ sec และหรือ union นะท่องไป อ่ะไปถึงไหนละมัวแต่ไป union intersect กัน จาก NA union B เท่ากับ168ดูจากรูปเลยลูก นะอย่าไปเคร่งสูตร นะ NA union B นี่ก็คือทั้งหมดนี้เลย ก็คือ x บวก48บวก x นะครับเท่ากับ168 x บวก x เป็น 2x อันนี้ย้ายไปลบ อุ้ยเดี๋ยวก่อนลบผิด ต้องเหลือเท่าไหร่เหลือ120 x เดียวก็ตอบ60สุดท้ายโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่ามีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมแต่ไม่เป็นสมาชิกชมรมหัตถกรรมก็คือตรงเนี้ย นะถ้าพูดเป็นภาษาเซตก็คือ a ลบ b นั่นเอง นะก็คือ x คน นะตรงนี้ก็คือ บอกให้เปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหม สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคือ a ลบ b นะก็ตอบ60คนนั่นเอง นะครับก็คว้าไปอีก5คะแนนสำหรับข้อสอบเติมคำเรื่องเซตที่ไม่ยากเลย นะครับแต่อย่างที่พี่หนึ่งบอกยิ่งโจทย์ง่ายต้องระวัง นะเพราะคนส่วนใหญ่เขาทำได้ถ้าหนูทำไม่ได้นี่เจ็บหัวเลย นะเพราะเพื่อนๆกว่าครึ่งค่อนประเทศก็จะเหยียบหัวหนูขึ้นไป นะครับเพราะข้ออย่างนี้ต้องเอาให้อยู่นะครับผ่านไป